แนวทางแก้ไขสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ ผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป นับถึงวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเพื่อดำเนินการหย่าตามกฎหมายได้ ผู้ลงทะเบียนจะต้องดำเนินการโดยยื่นแบบฟอร์ม ลงทะเบียนพร้อมหนังสือประกอบการพิจารณาเข้าร่วมโครงการ โดยต้องมีการลงลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียน ลายมือชื่อของพยานรับรอง จำนวน สอง คน การกรอกหนังสือประกอบการพิจารณาเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีผู้ลงทะเบียนเป็นผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเพื่อดำเนินการหย่าตามกฎหมายได้ ส่วนที่หนึ่งสำหรับผู้ลงทะเบียน ชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก วัน เดือน ปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ ขอยืนยันว่าข้าพเจ้าไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ เนื่องจากหนึ่งสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปีสองสามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันชั้นสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปี หรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งศาลเป็นเวลาเกินสามปีสามสามีหรือภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกินสามปี โดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรสีอื่นๆระบุ จึงขอให้กระทรวงการคลังดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของข้าพเจ้าในสถานะไม่มีคู่สมรส ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้นเป็นความเป็นจริงทุกประการ หากข้าพเจ้าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อหน่วยงานของรัฐ ข้าพเจ้ายินยอมให้ตัดสิทธิระงับสวัสดิการหรือประโยชน์อื่น รวมทั้งคืนเงินสวัสดิการที่ได้รับจากโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือดำเนินการอื่นใดตามที่กระทรวงการคลังพิจารณาเห็นสมควร และต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย การแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดให้ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจพาให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ พยานในหนังสือฉบับนี้ต้องไม่เป็นหนึ่งผู้ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะสองบุคคลวิกลจริตหรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถสามบุคคลที่หูหนวกเป็นใบ้หรือจักษุบอดทั้งสอง กรณีบุคคลใดไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ไม่ว่าด้วยเหตุใด ให้ใช้วิธีการลงลายพิมพ์นิ้วมือ หากไม่สามารถลงลายพิมพ์นิ้วมือได้ ให้ใช้ตราประทับหรือเครื่องหมายอื่นโดยมีพยานลงลายมือชื่อไว้ด้วยสองคน ผู้ลงทะเบียนเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ผู้ลงทะเบียนกลุ่มทั่วไป ได้แก่ ผู้ลงทะเบียนที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี งอการ โดยต้องมีการลงลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนลายมือชื่อของพยานรับรอง จำนวน สอง คน และเอกสารประกอบการลงทะเบียนอื่นๆ กรณีที่มีบุตรอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ลงทะเบียนจะต้องนำเอกสารทั้งหมดไปยื่น ณ หน่วยงานรับลงทะเบียนการกรอกหนังสือประกอบการพิจารณาเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีผู้ลงทะเบียนไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเพื่อดำเนินการหย่าตามกฎหมายได้ ส่วนที่หนึ่งสำหรับผู้ลงทะเบียน ชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก วัน เดือน ปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ ขอยืนยันว่าข้าพเจ้าไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ เนื่องจากหนึ่งสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปีสองสามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันชั้นสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปี หรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งศาลเป็นเวลาเกินสามปีสามสามีหรือภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกินสามปี โดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรสี่อื่นๆระบุ โดยข้าพเจ้าจะดำเนินการเพื่อให้สิ้นสุดสถานะสมรสให้แล้วเสร็จ และหากข้าพเจ้าผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องยื่นใบสำคัญการหย่าหรือเอกสารอื่นใดที่คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมกำหนดต่อกระทรวงการคลังภายในระยะเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลก่อนที่จะได้รับสิทธิตามโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอให้กระทรวงการคลังดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของข้าพเจ้าในสถานะไม่มีคู่สมรสข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้นเป็นความเป็นจริงทุกประการ หากข้าพเจ้าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อหน่วยงานของรัฐ ข้าพเจ้ายินยอมให้ตัดสิทธิระงับสวัสดิการ หรือประโยชน์อื่น รวมทั้งคืนเงินสวัสดิการที่ได้รับจากโครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือดำเนินการอื่นใดตามที่กระทรวงการคลังพิจารณาเห็นสมควร และต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดให้ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับพยานในหนังสือฉบับนี้ต้องไม่เป็นหนึ่งผู้ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะสองบุคคลวิกลจริตหรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถสามบุคคลที่หูหนวกเป็นใบ้หรือจักษุบอดทั้งสองข้าง